สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานช่างก้องอีกแล้วนะคะ ก้องโซลาร์เซลล์อุดร วันนี้วันที่ 6 มีนาคม พศ 2564 เนาะค่ะ วันนี้มาติดตั้งในชุดสูบน้ำปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ปั๊มแรงครึ่งเนาะค่ะ 1,100 วัตต์ DC brushless ของยี่ห้อแฮนโดโลเนาะแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ 420 วัตต์อีก 4 แผง วันนี้เรามาติดตั้งที่ เขตอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะจากบ้าน เมียดแอเนาะจากตรงนี้บ้านเมียดแออำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อเบิ่งน้ำเนาะจากตัวนี้ท่อออก 2 นิ้วนะ ท่อออก 2 นิ้วตอนนี้นาฬิกาอยู่ที่ 14 นาฬิกาเนาะน้ำไหลตอนบ่าย 2ให้เบิ่งน้ำไหลตอนบ่าย 2นะจ๊ะตอนนี้ท่อออก 2 นิ้ว ท่อน้ำออก 2 นิ้วดันขึ้นมา เราหย่อนทั้งหมด 9 ท่อนเนาะจาก 9 ท่อน PVC เป็นท่อ 2 นิ้วทั้งหมด ตอนนี้ที่เห็นน้ำไหลอยู่นี้เป็นเวลานี้นะคะ 14 นาฬิกา 32 นาที ตอนนี้คือ 14 นาฬิกา 32 นาที หรือว่าบ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2 ครึ่งแต่น้ำไหลเต็มท่อท่อ 2 นิ้วนะจ๊ะเนี่ยอยากให้เห็นว่าเป็นท่อ 2 นิ้ว น้ำไหลอย่างนี้เลยคำนวณได้แล้วอยู่ที่ 11 คิวเนาะตอนนี้คำนวณได้อยู่ที่ 11 คิว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกอง control กันเนาะจ้ะกอง control แล้วก็เป็นชุดแท่นชุด แท่นว่างแผงของทีมงานกล่องโซลาร์เซลล์อุดรเนาะจ้ะตัวนี้เป็นเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ ตอนนี้มอเตอร์ทำงานอยู่ที่ 3,600 รอบแล้วจ้ะ 3,638 รอบ กระแสมาที่ 7.7 แอมป์นะจ๊ะที่เห็นน้ำไหลอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้ลูกค้าแล้วกันค่ะ ส่วนชุดแผ่นในชุดนี้จะเป็นแผ่น mono half cell นะจ๊ะ mono half cell 420 วัตต์ mono half cell เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะจ๊ะเห็ดแผงสวยๆกันเลยมือนี้เข้ามาเฮ็ดอยู่ในอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ราคาชุดนี้อยู่ที่ 43,000 บาทเนาะค่ะ ปั๊ม 1,100 วัตต์ ถ้าเป็นปั๊ม 750 วัตต์จะอยู่ที่ 42,000นำทีมติดตั้งโดยช่างก้องโซลาร์เซลล์นะจ๊ะนี่คือช่างก้องทักทายนะจ๊ะ อันนี้คือช่างก้องนะคะช่างก้องก็คือหัวหน้านำทีมในการติดตั้ง สามารถติดต่อสอบถามเขามาทั้งช่องทาง YouTube ก็จะเป็น ชื่อช่างก้องโซลาร์เซลล์อุดรนะคะ ส่วน Facebook Fanpage ก็จะตั้งชื่อว่ากล้องโซลาร์เซลล์อุดรสามารถพบกันใน2ช่องทางเนาะจ้ะส่วนเพจเราจะมีการไลฟ์สดกันทุกๆวันทุกๆหน้างาน แต่ว่า YouTube เราขอ อัดเป็นวิดีโอให้ดูแบบสั้นๆเนาะจ้ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและฝากติดค่ะ ลูกค้าท่านไหนหรือว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เนาะกดติดตาม ทางช่อง YouTube ของเราด้วยเนาะจ้ะคุณนะ เป็นไดม่วนบ่บักหลาม่วนบ่ บักหลาม่วนบ่ น้ำเย็นบ่ พอใจแล้วเนาะที่นี่เนาะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอจบวิดีโอด้วยกันเบิ่งน้ำไหลตรงนี้เนาะ สวัสดีค่ะ